Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจนะครับที่จะ ทำกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อเป็นการพอนี่เป็นวัดที่เก่าแก่ พอสมควรนะครับ แต่ว่า ยังขาดการบูรณะอยู่ เพราะฉะนั้นก็ขอพวกเราได้ตั้งใจที่จะ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
มีมารดา มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ